สวัสดีครับ พบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ วันนี้ ก็พามาดู ขนุนครับผม เรากำจัดหญ้าคา ไหนหญ้าคาครับ หญ้าคาขึ้นแบบนี้เลยครับ ขึ้นแบบนี้เลยครับผม แต่เรา จะทำตรงโคนไม่ให้มันมีหญ้าคาครับผมเนี่ย เราทำมาแล้วคลิปนี้เราเคยทำไปแล้วครับ แล้วมันก็ได้ผลเนี่ยมันยังอยู่นะฮะหญ้าคาบริเวณที่เราไม่ได้คุมนะหญ้าคาหนาแน่นขึ้นแบบ มหาศาลเลยนะฮะ แต่บริเวณนี้เราก็คุมรอบโคนประมาณความกว้างจากโคนประมาณ2 เมตรนะครับ โดยรอบ ก็ ทำให้โคนมันไม่รกครับผมเนี่ยฮะ ดูฮะเห็นไหมฮะ โคนไม่รกเลยครับผมโคนไม่รกเลยนะฮะ แล้วก็ขนุนเราก็ติดลูกได้ครับเนี่ย มันไม่ได้ขาดออกซิเจนหรือ ทำให้ รากมันไม่มีระบบหายใจนะครับเนี่ย ก็ติดลูกขึ้นมาเนี่ยฮะ นะครับ ก็มาแชร์ครับเผื่อใครขี้เกียจปลูกน้อยๆนะเราปลูกในดงหญ้าคามันผมเลยปลูกในหญ้าก็ได้ครับแต่ตรงนี้หญ้าคามันหนาแน่นแล้วมันเป็นหญ้าเฉย แต่ด้วยว่าเราไม่มีเวลาดูแลครับปลูกแบบคนขี้เกียจไม่มีเวลาถากหญ้านะครับเอาผ้ายางครับผ้าเนี่ย ผมใช้เป็นผ้าร่มเก่าๆอ่ะไอ้ที่ร่มอ่ะ ที่มันเก่าๆอ่ะเอามาคลุมไว้เนี่ยเป็นปีแล้วครับปีฝ่าแล้วมันก็ยังไม่ย่อยสลายนะแล้วมันก็ สามารถที่จะ คุม พื้นที่ตรงนี้ได้จริงนะ แล้วก็หญ้าคามันก็ไม่ขึ้นนะอาจจะขึ้นมาสักต้นก็ได้เนี่ยลอดมาจากช่องว่างนะ แต่ว่าบริเวณอื่นมันก็เนี่ยฮะ แบบนี้เลยครับใช้ได้ดีครับ สูตรคนขี้เกียจครับ สูตรกำจัดหญ้าคากำจัดหญ้าใน ไม้ผลครับได้ทุกชนิดครับสูตรคนขี้เกียจครับเนี่ยฮะ วิธีทำต้องดูในคลิปในช่องไร่ภูน้อยทำไปแล้วแต่นี่เรามาอัปเดต ตามผลงานประมาณ1 ปีปีกว่าๆนะครับ มันก็ยังอยู่สภาพ แล้วร่มนี่มันก็ยังอยู่ครับเพราะว่าร่ม มันสู้แดดอยู่นะเพราะแม่ค้าไว้กลางร่มนะเรานำเก่าๆอ่ะที่เขาไม่ใช้อ่ะ ที่เขาเลาะเอาเหล็กขายหรือว่าไงก็มาเอามาทำได้ครับผม ค่อยๆทำไปครับแล้วมันก็ ตรงไหนหญ้าคาเยอะใช้แบบนี้เลยครับดีครับผมไม่ต้องไป ถากไม่ต้องไปฉีดยาฮะโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องไร่ภูน้อยใน YouTube กำจัด หญ้ากำจัดหญ้าคาสูตรคนขี้เกียจครับผม